ฮะ
อยากทำไม่อยู่ทางนี้
ทีวีทางไหน ก็จะได้บรรยากาศมาฝากพี่น้อง ทั้งที่แล้วครับ ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับฮ้อนสวัสดีตอน9:00 นกว่าแล้วครับ พาพี่น้อง วันนี้อยู่อำเภอชุมพวงครับ โคราชนะครับผม พาพี่น้องมาหาผึ้งหลวงครับน้ำหาผึ้งหลวง ฮ้อน ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงนะครับพอละครั้งหนึ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับข้างหลังผมเป็นพานต้นนะครับพานต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พานต้นกำลังเห็ดขบอยู่ครับผม ครั้งนี้ประสูงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับผมให้ระวังล้อพานต้น ข้างไงพอสมควรพี่น้อง ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ทางนี้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับดังดำๆใหญ่ๆนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ใต้ต้น เป็นต้นเครือต้นน้ำอะครับต้นยังไม่แน่ใจ โอเคครับเราเฮ็ดครบแล้ว เดี๋ยวให้พานต้น จัดการนะครับผมก็จะเป็นลูกมือเก่าแล้วครับผม พี่น้องเขาว่าเบิ้งคลิปนี้ตุ๊ต๊ะพาลุยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามให้ได้เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเคครับ รอตีเลยครับ ไปครับให้พันต้นยางเขาคน จุดครบแล้ว เดี๋ยวคนไปทางนั้นพอดี ใส่ครบอันเดียวเด้อครับพี่น้อง เขาไปได้บ่ละต้น พวกเขาทั้งข้างพุ่น พุ่นอ่ะ
ไป ตัว
สุดเลยเจ้ ผมมีใส่บวบด้วยครับ
จุดไฟมันติดแข็งกันเนี่ย ขอไม้กัน
ตื่นเต้นตลอดครับพี่น้อง ฟังเสียงแมนบินนะครับ ขอนะครับเด้อ ขอครับขอ นี่ครับ โอ้ด่างยังก่อนอยู่เลย แต่หัวน้ำหวานใส่ได้ครับพี่น้อง
น้ำยอมเถอะ
ฮะ
อยากทำไม่อยู่ทางนี้
พี่อยู่ทางไหน
ทางนี้
ก็จะได้บรรยากาศมาฝากพี่น้อง ทั้งที่แหละครับ
ระวังจะไฟแหละ ระวังจะไฟ
หางยังบ่แก่เลยครับหางนี้หางอ่อนๆเลยครับ พอเรือนปะพันต้น
บ่หอดแล้วมันคิดก็หมด
สุดเอื้อมพอดีเลย ให้พี่ถือโคมให้ปะ
รับเลยเด้อตุ๊
รับไม่ได้พี่ถือโคมให้ไหม มาพี่ถือโคมให้
ถือปัดมาทางผมด้วย
คนมันหลายอยู่หรอก มันสุดเอื้อมครับ ขับดีๆแล้วต้น ฟันสลายเลยดิ แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอเค
ออกเลย
ไปครับอันนี้เขาปล่อยไปคือเขาครับพี่น้อง
ตุ๊ออกมา
ไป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  ไปไป ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ ที่เราคันว่ามีครูถังมา เรื่องว่าครูถังมาพี่น้อง ใส่ถุงใส่ถุง
หาเบาหวาน
หัวน้ำหวานงามครับพี่น้อง ได้พันต้นถือว่าโอเคป่ะครั้งนี้
โอเคอยู่ครับ
โอ้ เงียแต่เงียแต่หายใจก็บอกควันตึงควันนึง ไม่น้ำหวานเต็มโตคนเลยป่ะเนี่ย โอ้ยครับพี่น้อง ครั้งนี้ก็ถือว่าโอเคครับบ่ถึงกับสูงพอกระเทือนครับพอสุดเอื้อม สุดยื้อ หัวน้ำหวาน งามเลยขอเบิ่งหัวน้ำหวานจากเขา นี่ครับจะเข้าไปบีบอีกเทื่อนึง กับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับพอกันไหมคลิปหน้าครับพันต้นไปดีครับผม
สวัสดีครับ
ไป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 